สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะ และวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆ โดยเฉพาะใครที่ต้องการจะลดน้ำหนักและเผาผลาญไขมัน และที่สำคัญอยากจะดูแลสุขภาพด้วย แน่นอนค่ะ ในแก้วนี้มีให้กับเพื่อนๆครบเลยค่ะทุกคนประโยชน์ดีๆทั้งนั้น สารต้านอนุมูลอิสระช่วยย่อยอาหารช่วยกระตุ้นเรื่องระบบขับถ่ายช่วยเผาผลาญไขมัน และช่วยลดน้ำหนักนะ และสูตรนี้ส่วนผสมเนี่ยเขาก็จะใกล้เคียงกันกับสูตรที่แล้วมากๆนะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูขั้นตอนในการทำสูตรนี้กันค่ะ ค่ะ และนั่นก็คือขั้นตอนในการทำของสูตรนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ก็คือปั่นสดเลยค่ะเพื่อนๆ และที่สำคัญสูตรนี้จัดจ้านเหมือนกันค่ะทุกคนนะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเติมน้ำผึ้งลงไปแน่นอนเพื่อนๆสามารถเติมได้นะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาอยู่ที่ ยี่สิบสอง แคลอรี่ค่ะ ไม่สามารถทำให้เพื่อนๆอ้วนแน่นอนค่ะ แค่หนึ่งช้อนชานะ สูตรนี้แน่นอนสามารถทำดื่มต่อเนื่องได้ยาวๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรและที่สำคัญช่วยดูแลสุขภาพร่างกายเราช่วยปกป้องโรคต่างๆ และก็ช่วยเผาผลาญไขมัน ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยกระตุ้นเรื่องระบบขับถ่าย ช่วยย่อยอาหารแน่นอนค่ะ ลดมากๆนะ ส่วนเวลาที่ดื่มก็คือดื่มตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ดื่มตอนเช้า ดื่มวันละหนึ่งแก้ว สูตรนี้จะเห็นผลชัดเจนก็ต่อเมื่อเพื่อนๆดื่มต่อเนื่องเป็นประจำ อย่างน้อยสักครึ่งเดือนพอค่ะ เห็นผลชัดเจนแน่นอน เพราะว่าสูตรนี้มันปั่นสด ขึ้นชื่อว่าของสดๆเนี่ยมันก็จะดีกว่าการผ่านความร้อนนะคะทุกคนนะค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆไว้ดูแลสุขภาพและลดน้ำหนักกันนะคะทุกคนนะแล้วยังไงก็เจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไปนะว่าผึ้งเนี่ยจะไปหาสูตรอะไรเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วเจอกันค่ะ